2 ขั้นตอนง่ายๆนะครับในการขอสเตทเมนต์ธนาคารไทยพาณิชย์ เราสามารถขอผ่านแอปในมือถือแบบฟรีได้เลยนะครับ ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเข้ามาที่แอป SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์ เข้ามาแล้วนะครับมากดบัญชีปุ่มนี้เลยครับ ต่อมาให้กดเลือกบัญชีที่เราต้องการจะขอสเตทเมนต์ ต่อมานะครับให้กดบริการอื่นๆ เสร็จแล้วให้เรากดขอรายการเดินบัญชี ต่อมานะครับให้เรามากดเลือกเดือนแรกที่ต้องการจะขอสเตทเมนต์ ก็เลือกปีและเลือกเดือนที่ต้องการได้นะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับก็กดเสร็จ ต่อมานะครับเราจะขอสเตทเมนต์ถึงเดือนไหนก็สามารถกดเลือกได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับเป็นเดือนธันวาคม 2567 แล้วกันนะครับ ก็กดเสร็จ ต่อมานะครับทางธนาคารจะส่งสเตทเมนต์มาให้เราทางอีเมลที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ อีเมลนี้ก็จะเป็นอีเมลที่ผูกกับแอปธนาคารไทยพาณิชย์ของเราเนาะก็ให้เรานะครับกดส่งคำขอปุ่มนี้ได้เลยครับ หน้าต่อมานะครับจะขึ้นว่าส่งคำขอเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราออกจากหน้านี้ได้เลยครับโอเคครับ ต่อมานะครับขั้นตอนที่ 2 แนะนำนะครับให้เพื่อนๆรอประมาณสัก 5-10 นาที เพื่อที่จะให้ธนาคารนะครับส่งอีเมลมาให้เราเนาะเมื่อรอครบระยะเวลาแล้วนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามาที่อีเมล ที่ผูกกับแอปธนาคารไทยพาณิชย์ได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับของผมเป็น Gmail เนาะ ก็ให้กดเข้า Gmail เข้ามาแล้วนะครับ ก็ลองหากล่องข้อความของ SCB EasyNet ถ้าไม่เจอนะครับ ให้เรากดไปที่ขีด3ขีด กดไปที่อีเมลทั้งหมด จากนั้นก็ลองเช็คดูนะครับว่ามีกล่องข้อความจาก SCB EasyNet หรือไม่ ถ้ามีนะครับก็ให้กดเข้าไป เข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างจนสุดเลยนะครับ ก็ของ SCB นะครับมันจะส่งตามเดือนมาให้เราเนาะ ก็กดเข้าไปเช็คดูทีละเดือนได้เลยครับ เข้ามาแล้วนะครับ มันจะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านนี้จะมาจากวันเดือนปีเกิดของเรานะครับ โดยที่รหัสผ่านจะมีทั้งหมด 8 หลัก ก็ 2 หลักแรกจะเป็นวันเกิด ถ้าเพื่อนๆนะครับเกิดวันที่อะไร ก็ป้อนเข้าไปได้เลยครับ สมมติว่าเราเกิดวันที่ 7 เราก็ป้อน 07 ต่อมานะครับอีก 2 หลักให้เราป้อนเดือนเกิดเดือนเกิดนะครับ สมมุติว่าเกิดเดือนธันวาคม ก็ป้อน 12 และสุดท้ายนะครับจะเป็นปีคศเกิด 4 หลัก ก็ป้อนปีคศเกิดของเราเข้าไปได้เลยครับ จากตัวอย่างนะครับเป็น 1995 ก็ป้อนเข้าไปให้ถูกต้องได้เลยครับ เมื่อป้อนรหัสครบ 5 ตัวแล้วนะครับ ก็ให้เรากดส่งได้เลยครับ ทีนี้นะครับเราก็จะได้ดูสเตทเมนต์ที่ธนาคารส่งมาให้เราแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับสามารถกดปุ่มส่งตรงนี้ เพื่อนำไปส่งในไลน์หรือว่าเราจะส่งให้ปริ้นเอกสาร เพื่อนำมาใช้งานก็สามารถทำได้นะครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับต้องการจะขอสเตทเมนต์ของธนาคารไทยพาณิชย์ เพื่อนำไปทำธุรกรรมต่างๆ ก็สามารถมาขอฟรีในมือถือได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่อง BenzTech สอนใช้ แอนดรอยด์ นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ